สวัสดีลูกค้าทุกคนนะครับ แล้วก็เด็กๆทุกคนที่ติดตาม YouTube Channel ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ ในวันนี้เรามาอัปเดตสินค้ามาใหม่ล่าสุดของทางร้าน เอ็น ดี เอ Shop กันดีกว่าเนาะนะครับ หลายคนตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง หนาวเย็นหรือว่าเหงื่อออกจน ร้อนนะครับ น่าจะร้อนมากกว่าเนาะ คงไม่หนาวหรอกนะอ่ะมาอัปเดตสินค้ากันดีกว่านะครับ สินค้าวันนี้มีเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะ เริ่มต้นที่นี่เลยครับ จะเป็นตุ๊กตาบาโบลี่นะครับ หรือ บี เจ ดี ขนาด สิบหก เซนติเมตร เป็นขนาดเล็กเลย ขนาดจิ๋ว ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมแล้วก็ฮอตฮิตกันมากเลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่น Dreamy Bay ครับ มีหลายแบบนะสำหรับบาโบลี่รุ่นนี้นะครับ คลิปนี้พี่จะอัปเดตเฉพาะสินค้ามาใหม่นะ มีหลายสีเลยนะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นตัวนี้จะเป็นชุดสีพีชนะครับ แล้วก็ผมยาวสีน้ำตาล ข้อดีของตุ๊กตาบาโบลี่ Dreamy Bay เนี่ยนะครับ เป็นงานข้อต่อทั้งตัว แล้วก็ที่สำคัญเลยเป็นงานตาลูกแก้วสามมิติด้วยนะครับ สวยนะ อ่ะ มีหลายแบบนะครับ กล่องสวย ชุดสวย หน้าสวย อ่ะเอาให้ดู ชุดนี้จะเป็นชุดสีฟ้าฟ้า ผมจะเป็นผมสี อ่ะเอาให้ดู ผมจะเป็นผมสีชมพูอ่อนๆนะครับ น่ารักมากเลยตาบ้องแบว ข้อต่อด้วย รุ่นนี้เล่นสนุก อ่ะ ตัวนี้ครับ ผมสีชมพูอ่อน ตาลูกแก้วสามมิติ แล้วก็ชุด อ่ะดูชุดก่อน ชุดสวยเลยนะครับ ตัวนี้ ชุดสีชมพู ผิวของน้องค่อนข้างเนียนสวยเลยนะรุ่นนี้ Dreamy Bay บ้องแบวมาก ผมสีเทาก็มีนะครับ เผื่อใครชอบ ตุ๊กตาผมสีเทา เทาของเขาจะเป็นเทาแบบเทา silver เทาเงินเงิน น่ารักนะ อ่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย ผมสีน้ำตาลครับ สำหรับบาโบลี่รุ่น Dreamy Bay รุ่นนี้นะครับ ราคาพิเศษเลยเพียงกล่องละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สำหรับบาโบลี่ Dreamy Bay อ่ะ แคปหน้าจอได้เลยนะ ตัวนี้สินค้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเอง แคปได้เลย กำลังฮิตในช่วงนี้ด้วย แล้วก็สำหรับบาโบลี่นะครับ ยังมีเป็นเซ็ตคู่รักด้วยสำหรับบาโบลี่นะ ตัวนี้เป็นงานเซ็ตคู่รักครับ ในหนึ่งกล่องจะมีสองตัวนะครับ มีตัวผู้ชายด้วยหนึ่งตัวเห็นไหม ตัวผู้ชายผมอยากศกกำลังผมกำลังฮิตเลยนะช่วงนี้ เป็นเทรนด์เกาหลี แล้วก็มีตัวผู้หญิงให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ทั้งสองตัวเป็นงานข้อต่อครับ มีชุดมาให้พร้อมเลย แล้วก็ที่สำคัญมีจักรยานน่ารักน่ารักฟุ้งฟิงให้ด้วยอีก หนึ่งคัน นะครับ ตอนนี้กล่องใหญ่นะ กล่องใหญ่กล่องสวยเลยนะครับ มีให้ถึงสองตัว ราคาพิเศษครับตัวนี้ กล่องละ สองร้อยสี่สิบ เท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูดีเทลใกล้ๆ นี่นะครับ ตัวผู้ชายหล่อมากเลยนะ ตัวผู้หญิงก็สวย มีกิฟติดผมให้ด้วยนะครับ แล้วก็จักรยานเห็นไหม สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับสำหรับบาโบลี่คู่รักของเรา นี่แอนแอนแคปได้เลยนะครับ ต่อไป จะเป็น บ้าน น้องกระต่าย ตัวนี้เป็นงานเซ็ตกล่องใหญ่นะครับ เด็กๆอ่ะเห็นไหมโหปังหน้าพี่ดุกสมิธเลย <laughs> รุ่นนี้เป็นงานกล่องใหญ่นะครับ เป็นห้องรับแขก ราคาพิเศษเลยตัวนี้ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทครับ ในหนึ่งกล่องก็จะประกอบไปด้วยตุ๊กตานะครับหนึ่งตัวเป็นนะน้องกระต่าย มีโซฟา มีอุปกรณ์ทานอาหารนะเป็นของว่างนะครับ อยู่ในนี้ มีโต๊ะ มีทีวี มีที่วาง มีน้องหมาเชียวว่าให้ด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับ มี หมอนให้ด้วย เห็นไหม แล้วก็ข้างหลังมีเก้าอี้นั่ง เป็นเก้าอี้สานให้ด้วยนะครับ เซตนี้เซตใหญ่มากงานอลังการเลยครับ สองแปดเก้า เท่านั้นเองสำหรับเซต ห้องรับแขก บ้านกระต่าย สองร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ เซตนี้กล่องใหญ่มาก แคปได้เลยนะครับ ตัวนี้สินค้ามาใหม่ล่าสุดเลย ต่อไปนะ ต่อไปครับตระกูลบาร์บี้บ้างดีกว่านะจะเป็นนี่เลย ตัวนี้จะเป็น บาร์บี้สาวนักปั่นจักรยานครับ เซตนี้ สองร้อยเก้าสิบ บาทเอง กล่องเบ้อเร่อมีหูหิ้วให้ด้วยนะครับรุ่นนี้ หิ้วได้ สองร้อยเก้าสิบ ครับ งานข้อต่อทั้งตัว มีจักรยานให้พร้อม มีน้องหมาเล่นสเก็ตบอร์ดให้ถึงสองตัวเลย สองแปดเก้า เอ่อ สองร้อยเก้าสิบ ครับ สองแปดเก้า จะเป็นรุ่นนี้ อ่า ตัวนี้ สองร้อยเก้าสิบ บาท อ่ะ แคปหน้าจอได้เลยนะครับ ต่อไปครับ จะเป็นเคน นี่ จะเป็นเคน แต่เคนรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าซิกแพคแน่นมาก มีสองแบบนะครับ เคนตัวนี้พร้อมส่งแล้วนะ เห็นลูกค้าหลายคนทักแชทมาถามหลายครั้งเลย แล้วก็สินค้าหมดไประยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้พร้อมส่งแล้ว เคนรุ่นนี้นะครับ เป็นเคนรุ่น Summer Time นะครับ เป็นชุดว่ายน้ำนั่นเอง มีสองแบบครับ ต่างกันแค่สีผมเท่านั้นนะ มีเป็นผมน้ำตาลเข้ม นี่ ผมน้ำตาลเข้มนะครับ แล้วก็มีเป็นผมสีออกน้ำตาล ช็อกโกแลตนะครับ เป็นงานข้อต่อเช่นกันเลย ข้อต่อข้อมือที่ข้อขานะครับ ที่ข้อแขน แล้วก็มี windsurf มีตัวผ้าให้พร้อม รุ่นนี้กล่องละ สองร้อย บาทนะครับสำหรับเคน เคนเนี่ยขนาดเทียบเท่ากับบาร์บี้ปกติเลย สามารถนำไปเล่นกับบาร์บี้ได้นะครับ เด็กๆ อ่ะแคปหน้าจอได้เลยนะสำหรับเคน นะครับ ต่อไป รุ่นนี้ รุ่นนี้ครับจะเป็นบาร์บี้ นี่ อาร์ ที New เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นบาร์บี้รุ่น อาร์ ที New แต่ว่าจะมี สอง แบบนะครับสำหรับบาร์บี้คู่แฝดแสนสวยของเรา มี สอง แบบให้เด็กๆสะสมกันอาจจะพี่ให้ดูให้ดูก่อนนะครับ ใน หนึ่ง กล่องก็จะประกอบไปด้วยบาร์บี้สองตัวครับ ซึ่งเป็นบาร์บี้นี่ทรงบาร์บี้แล้วก็เป็นบาร์บี้ข้อต่ออีกหนึ่งตัว รุ่นนี้ชุดค่อนข้างสวยเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญอ่ะ makeup ก่อนครับ นี่เห็นไหมเป๊ะปังอลังเวอร์ ชุดสวย มีรองเท้าให้ทั้งสองตัวที่ใส่อยู่นะครับ มีกระเป๋าเดินทางแล้วก็กระเป๋าคุณนายให้อีกหนึ่งใบนะตัวนี้ นี่แบบที่หนึ่งนะครับสำหรับบาร์บี้อาร์ทีนิวคู่แฝดแสนสวย แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบที่สองครับแบบที่สอง แบบที่สองก็เป็นคล้ายๆกับแฝดกันเหมือนกัน แต่ว่าต่างกันที่ตัวนี้จะเป็นผมไฮไลท์สีชมพูด้วยนะครับ เห็นไหม สวยมาก ชุดสวยนะพี่ว่ารุ่นนี้ มีกระเป๋าเดินทางให้ด้วยครับ ตัวนี้มีรองเท้าให้ทั้งสองตัวเลยนะสำหรับบาร์บี้อาร์ทีนิวนะครับ คู่แฝดแสนสวยของเรามี สอง แบบให้เด็กๆสะสมกัน ราคาเพียงกล่องละ สองร้อยห้าสิบ บาทเองครับ รุ่นนี้นะ สองร้อยห้าสิบ บาทเอง เพิ่งมาใหม่เลยนะครับเด็กๆ คุ้มมาก กล่องสวย กล่องใหญ่เลย สองร้อยห้าสิบ บาท แคปได้เลยนะ สนใจสั่งซื้อสินค้านะครับ หรือว่าดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ย เด็กๆสามารถเข้ามาได้ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ขายบาร์บี้ราคาถูกมาก หรือ IG ครับ N D A underscore shop ที่สำคัญเลย ใครที่ไม่ได้เล่น Facebook หรือ IG สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ พิมพ์เพิ่มเพื่อน กดเพิ่มเพื่อนก่อนนะ แล้วพิมพ์ at u x n เจ็ดสามสามศูนย์ u ครับ แล้วกดเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้เลย ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าของร้าน เอ็น ดี เอ Shop นั่นเอง เอาไว้ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะแนะนำหรืออธิบายสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมเด็กๆติดตามชมกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ